สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ทวีพรค่ะ
น้องทวีพรชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อมินค่ะ
น้องมินนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
คอร์ส N สี่ ค่ะ
ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ศึกษาอยู่ค่ะเป็นนักศึกษาค่ะ
เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่มหิดลนะคะ
อยู่คณะอะไรล่ะคะ
คณะสัตวแพทย์ค่ะ
อ๋อ น้องมิ้นเรียนสัตวแพทย์ทำไมถึงสนใจภาษาญี่ปุ่นคะ
อ๋อ เพราะว่าไม่รู้ดิ หนูเรียนแล้วรู้สึกว่าแบบชอบอะค่ะ รู้สึกว่าเรียนได้เรื่อยแล้วก็สนุกอะค่ะ
เหรอคะ มีใจรักด้วยใช่ไหมคะภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นพี่อยากทราบถึงน้องมิ้นมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์คะ
อ๋อ ตอนแรกหนูก็ไม่รู้หนูก็แบบหนูเรียนอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะ วันนั้นที่สอบวัดระดับ เอ็น ห้า แล้วมันก็แบบเห็นโบรชัวร์พอดีอะค่ะหนูก็แบบแล้วแบบที่เรียนเก่าแบบมันก็ไม่มีคอร์สต่อแล้วก็แบบเออเราเห็นในโบรชัวร์ก็แบบเหมือนคนก็แนะนำดีนะก็เลยแบบลองมาเรียนนะคะ
ค่ะ แล้วเมื่อน้องมิ้นได้เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
รู้สึกว่าอาจารย์เขาตั้งใจสอนมากค่ะแล้วแบบได้ความรู้เยอะมากเหมือนแบบบางทีแบบจุดเล็กจุดน้อยที่แบบตรงเนี้ยเออเราคิดไม่ถึงแบบเออมันมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยถ้าอ่านเองก็คงแบบไม่เข้าใจด้วยค่ะขนาดเนี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วอยู่ในห้องเรียนรู้สึกเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะสนุกมากค่ะเหมือนอาจารย์ก็แบบชอบหาเรื่องต่างๆมาเล่าแล้วรู้สึกแบบก็ตื่นตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ แล้วการที่อาจารย์มี pre-test ทั้งหมดสามครั้งนะคะ น้องมิ้นมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นเหรอ ถามว่าเครียดมันก็เครียดนิดหน่อยแต่ก็เออก็ไม่ซีเรียสมากก็แบบก็ลองดูว่าเราแบบสามารถทำได้แค่ไหนสมมติถ้าแบบไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลับไปอ่านทวนใหม่อะไรเงี้ยแบบเวลาทำแบบเราก็ได้รู้รู้ตัวเองด้วยว่าแบบเออเราพลาดตรงไหนผิดตรงไหนได้กลับไปแก้ไขได้ค่ะ
ค่ะ น้องมิ้นมีอะไรฝากถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์ที่แบบตั้งใจสอนมากทุ่มเทมากอะค่ะก็ขอให้อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็กลับมาเรียนกับอาจารย์เรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องมิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ